เราจะใช้คลิปนะครับคลิปนี้ในการดำเนินคดีนะครับสำหรับผู้ที่ก่อความวุ่นวายนะครับภายในงานนะครับ เห็นไหมครับ และมีเจ้าหน้าที่นะครับทางด้านทีมงานบัวผันแทนโสพร้อมด้วยทีมงานชีวิตนะครับขอยุติการแสดงไว้เพียงแค่นี้นะครับ
แรกผมเห็นเขาทะเลาะกันตรงนี้
ตรงนี้ก่อน
ครับ
ครับ แล้วก็ไล่ออกไปตีกันตรงนู้นครับ
อืม
เยอะไหมแล้วกี่คน
มีคนตัวใหญ่คนอะไรล้ม
เฉพาะบางตัวที่เขาหยิบตีใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ พอตีเสร็จผมเห็นพี่คน ไอ้ที่โดนตีอ่ะออกไปเลยครับ
อ๋อ เขาเอาโต๊ะอะไรครับฟาด
บริเวณนี้ก็โต๊ะเนี่ยเก้าอี้เนี่ย
โต๊ะ เอาเก้าอี้ฟาดเลยใช่ไหม
ครับ
เห็นเลยเหรอ
มันก็เขาจับฟาดยังไง
ทำ
นั่น
สองอันเลย
ใช่ครับ
ทำท่าให้ดูหน่อย
จับกันอย่างเงี้ยแล้วก็
ฟาดเลย
ทุ่มฟาดกันเลย
ให้น้องฟาดเลย
อ้าวแล้วเฝ้าอยู่คนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ครับเฝ้ากันอยู่ตั้งนานแล้วก็ ไอ้นี่มาเรื่อยๆ
แล้วใครเป็นคน
เมื่อวานผมอยู่ตรงนู้นครับ
ทำอะไรอยู่เมื่อวาน
เมื่อวานผมนั่งปรับไฟกันอยู่
อะไรเนาะ ไม่ธรรมดา อ๋อไอ้โดนมาสัมภาษณ์นู่นก่อน
ก็ผมเห็นเขาเต้นกันอยู่ดีๆครับ
อ่า
แล้วก็ น่าจะมองหน้าอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทั้งหมดกี่คนรุมกี่คน
ประมาณ3-4 คน
อ๋อรุมทำร้ายคนเดียวเนาะ
ครับ
อาการก็เป็นยังไงคนที่โดนทำร้าย
อาการเขาก็ เขาตัวใหญ่กว่าเนาะแล้วก็ เขาโดนเก้าอี้ฟาดอะไรฟาดเขาก็ตอบโต้
ซึ่งเมื่อคืนนี้เป็นคอนเสิร์ตวันสุดท้ายด้วย
ครับ
ก่อนหน้านี้มีไหม
ไม่มี
อย่างนี้มันมีผลกระทบอะไรกับคนจัดงาน
อันนี้ตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อยากฝากก็คือแบบว่าถ้ามาก็มาสนุกกันได้แต่ ก็ถ้ามีเรื่องอะไรกันก็ ขอให้เข้าใจกันอย่างเดียวว่า เรามาสนุกกันอย่างเดียว
ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนด้วยเนาะ
ใช่
ว่าพี่ไออย่างที่คลิปแชร์ไปอ่ะพี่ได้กี่คนอะไรเงี้ยเขาพูดว่าแค่7 คน สาเหตุ
เก็บมาให้เรียบร้อย
ก็ในงานก็เริ่มจะเต้นแล้ว
นี่นะครับก็เป็นเหตุเกิดที่งานคอนเสิร์ต หมอลำที่ตลาดหนองบอนแดงนะครับเมื่อคืนนี้ประมาณ 5 ทุ่มนะครับทางที่ มีการจัดงานคอนเสิร์ตอยู่แล้วก็มีพวกกลุ่มวัยรุ่นก็ออกไป เต้นกันอะไรหน้าเวทีนะแต่มันทำเป็นปกติเหมือนที่คอนเสิร์ตที่เขามีกันนะครับก็มีการกระทบกระทั่งกันแล้วมีการทำร้ายกัน ซึ่งหลังจากเกิดเหตุแล้วตำรวจก็ได้ไประงับเหตุแล้วก็ได้ นำผู้บาดเจ็บ ส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ผมได้สั่งให้ชุดสืบสวนนะไปลงพื้นที่ประสานกับ สายตรวจตำบลที่รักษาความเรียบร้อยอยู่นะครับก็ผมก็ได้ พอทราบตัวผู้กระทำผิดนะครับ
เบื้องต้นคือในงานควบคุมตัวได้เลย3 คน
ตอนอยู่ในงานยังควบคุมตัวไม่ได้เพราะตอนนั้นเราอยากเอาผู้บาดเจ็บส่งรักษาตัวโรงพยาบาลนะครับพอหลังจากนั้นแล้วก็มีการมาสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์ครับ รวมทั้งมัน ได้ข้อมูลจากพยานที่ถ่ายคลิปไว้ตามที่ปรากฏในสื่อนะครับก็ได้ให้ข้อมูลนะครับ
แล้วที่เหลืออยู่นี่ถ้าหากดูข่าวที่อยากจะให้เข้ามามอบตัวหรือมาคุยพูดคุยกันครับ
ครับตอนนี้เราติดต่อทาง ตัวผู้ ก่อเหตุได้เรียบร้อยแล้วครับก็พร้อมที่เอามาดำเนินคดีนะครับส่วนผู้บาดเจ็บนะครับก็เราให้เขา เดี๋ยววันนี้ให้พนักงานสอบสวนนัดมาสอบสวนปากคำว่าเหตุเกิดจริงๆคือเรื่องอะไรแน่ งานคอนเสิร์ตเขาจัดเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานนะครับเราก็จะไป ก็ควรที่จะไปเที่ยวให้มันได้รับความสุขจากการความบันเทิงนะครับไม่ใช่ไปก่อเรื่องก่อเหตุอย่างนี้นะครับพอมีเรื่องปุ๊บนะครับคอนเสิร์ตก็ต้องหยุดการแสดง เพราะนั้น การที่ เราตั้งใจจะมาหาความสุขหาความเพลิดเพลินกับคอนเสิร์ตมันก็จะจบลงไปนะครับ